One, two, three, come on!
Come on, come on.
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี้ยังคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้าน นา สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้โขสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ดูแต่ข่าวลุ้นไปตามข่าวแต่ละวันนะคะก็ขอส่งกำลังใจส่งใจไปทางเมืองไทยเรานะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆเด้อค่ะเป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ นี่ก็ส่วนหนึ่งล่ะค่ะสำหรับตัวโตเองนะคะที่บอกให้ได้ทำคลิปลงคลิปปันใดช่วงนี้นะคะ กับเป็นห่วงทางบ้านนะคะหลากหลายอย่างค่ะ แต่คนอื่นก็ไม่ได้ว่ากันนะคะคนอื่นก็ลงคลิปกันไปสม่ำเสมอนะคะก็ไม่ได้ว่ากันแต่ตัวโตเองก็ พอดูข่าวมาก็ หดหูใจเนาะค่ะหลากหลายเรื่องราวในข่าวนู่นนี่นั่นนะคะกับว่าอยากเว้าอยากย้ำปันใดเนาะค่ะขอให้ทุกคนสู้ๆเด้อจ้า มื้อนี้มีหยังมาอวดมาอ้างนิดนึงนะคะพอดีหมู่บ้านล้างรถแล้วแฟนไปธุระทางเมือง อีกเมืองหนึ่งนะคะ ไกลจากโตโตไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรได้ค่ะ ก็เลยบอกเพิ่นพาแวะร้านไทยนะคะ ร้านขายของไทยที่เจ้าของคนไทยโดยตรงนะคะที่โตโต้ก็มีสองร้านแต่เจ้าของคนจีนส่วนมากของจีนจะเยอะ ที่ส่งมาจากทางเอเชียทางบ้านเรานะคะของไทยก็จะมีอยู่ค่ะ ได้อะไรมาบ้างครับก่อนอื่นก็ น้ำจิ้มแจ่วอีสานหนึ่งขวดกับพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ว่าสันวาเนาะค่ะยี่ห้ออะไรก็ช่างเถอะเนาะค่ะเราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอก น้ำปลาร้าปรุงรสเรียบร้อยแล้วของคุณแม่อะไรก็ช่างเถอะนะคะสามขวดค่ะ สำหรับน้ำปลาร้าเองนะคะโตโตกับมี่กระปุกใหญ่กระปุกหนึ่งนะคะ โตโตมักซื้อแบบถูกๆแบบเข้มในร้านจีนนะคะน้ำปลาร้าของไทยคือกันนะคะ อันพวกนี้โตโตก็สิเทลงไปในกระปุกใหญ่คือกันนะคะเราก็สิซื้อแบบถูกมาผสมค่ะเพราะว่า ของพวกนี้บางเทียมันก็มีรสหวานรสเลี่ยนเกินไปโตโตก็บ่ค่อยชอบปานใดค่ะ ก็สิเทผสมกับปุกใหญ่ไปเลยกับซื้อของถูกถูกมาผสมใส่กันลงไปอีกน้อยหนึ่งนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะบ่ได้ว่ากัน คองแคลงค่ะเติมความหวานนิดนึงได้คองแข้งนะคะ อันนี้ก็แบ่งเดี๋ยวตัวตัวก็สิแบ่งใส่ช่องแข็งไว้นะจ๊ะก็สิแบ่งซีพุ่นละค่ะเฮ็ดกินซีเทียเจ้าของกินผู้เดียวนะคะสำหรับแฟนตัวตัวก็บ่กินนะคะสำหรับของหวานบ้านเฮาพอดีขนุนก็มีนะคะเดี๋ยวก็สิเฮ็ดอยู่ค่ะ ต้มของแข้งน้อยหนึ่ง บักแข้งค่ะเจ้าของร้านก็บอกว่าอุ้ยบักแข้งหนูหลายหลายพี่ หนูอยากให้พี่เอาไปกินซอยได้ถูกๆก็เลยซื้อสองยูโรค่ะนี่ถูกกว่าหมูสองยูโรค่ะแปดสิบบาทเด้อค่ะ มะแข้งนะคะมะเขือพรวงล่ะค่ะ บักเขือจ้าบักเขือเมืองโตโตว่ามีเลยเด้อค่ะบักเขือพวกนี้นะคะมีบักเขือแบบอื่นนะคะพวกร้านจีนก็เลยได้มาโลหนึ่งค่ะ โลหนึ่งเพิ่นก็ลดราคาให้อยู่ดอกเพิ่นคิดเท่าไหร่ล่ะคะเบิ่งก่อน เก้ายูโรค่ะ สามร้อยกว่าบาทค่ะบักเขือถุงนี้นะคะก็สิได้แบ่งตัวเพิ่นบอกว่าให้ผ่า ผ่าแล้วแช่น้ำแล้วเอาเกลือใส่หน่อยนึงนะคะเราก็สามารถแช่ในช่องฟรีซได้ถ้ากินหน้าหนาวได้นะครับเดี๋ยวโตโตก็สิเฮ็ดไว้นะคะ สิแบ่งกินเอาเนาะค่ะ ได้รสดีมาด้วยกระสอบหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ กระสอบหนึ่งค่ะ ร้านจีนอยู่นี่บางทียี่ห้อพวกนี้ก็บ่ค่อยมีปานใดแต่ว่าก็มีอยู่ค่ะคล้ายๆกันนะคะ กุนเชียงห่อหนึ่งกับสิบห้ายูโรประมาณเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นแถมผักมามีใบย่อนะคะจักสิเฮ็ดหยังกินดอกค่ะเพิ่นว่าผักมันมันก็สิอาจสิใกล้เน่าใกล้หยังเสียของเพิ่นนะคะแต่เพิ่นแถมให้นะคะ ผักชีใบเลื่อยค่ะเพิ่นแถมให้สองห่อค่ะใกล้สิกลับบ้านเก่าแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็โอเคอยู่ค่ะของฟรีเนาะจ้ะบ่ได้ว่ากัน อันนี้ปลาทูเค็มปลาทูหอมค่ะแพ็คนี้ก็สี่ร้อยพุ่นละไปเป็นเงินไทยเนาะค่ะสี่โตเดี๋ยวจังสิแบ่งเข้าช่องแข็งช่องหยังน้ำค่ะ นี่ก็สิได้กินโดนอยู่ค่ะปลาทูเค็มเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะแนวไรมานะคะ แล้วก็กระสอบไอ้ข้าวเหนียวกระสอบหนึ่งค่ะสิบยูโรค่ะ เอามันเป็นสิบยูโรสิบกิโลนะคะ ได้ข้าวเหนียวมาน้ำกระสอบหนึ่งนะคะ นี่ล่ะค่ะทั้งหมด กองอยู่นี่ล่ะค่ะกับเป็นเงินไทยกับเราๆ สี่พัน บาทเนาะค่ะ ร้อยห้ายูโรค่ะ ขนาดเพิ่นลดให้แล้วนะคะแล้วเพิ่นก็แถมมันอินทผลัมมาน้ำพ่วงหนึ่งเด้อค่ะ สี่ห้าหน่วยก็พอได้กินอยู่ค่ะ ที่แรกใบนะคะว่าสิเริ่มถ่ายคลิปจากขึ้นรถไปไปถึงร้านไทย ว่าจะถ่ายด้วยพอดีถนนหน้าร้านของนางนั่นนะคะ ของร้านไอ้ ขายของไทยเจ้าของเป็นคนไทยเองนั่นนะคะเพิ่นได้ ซ่อมแซมเพิ่นปิดไฟพอดีซาเจ้าของก็ไปฮอด เพิ่นก็ว่าโอ๊ยขอโทษเด้อพี่ไฟดับในร้านแต่ว่าพี่ก็สามารถใช้ไฟฉายใส่หยังหาของได้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นดับประมาณ ครึ่งชั่วโมงว่าซั่นว่าเอาตายหาแล้วสิจังไดดิฉันว่าสิถ่ายคลิปอยู่แม่ว่าซั่นก็เลยเว้ากันเล่นไปนำ ก็เลยหาเอาไอ้ไฟฉาย ในมือถือนะคะหาถ่ายหายางไอ้ยางหาเบิ่งของที่เฮาสิเอานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหันไฟบ่ดับก็อาจสิซื้อของหลายอยู่เด้อค่ะ โตโต้เขาบ่ได้ซื้อดูหรอกค่ะเฉลี่ยแล้วสมมุติว่าสิไปร้านไทยของไทยโดยตรงอีหลีธรรมดาเขาว่าเขามีเพจอยู่สามารถสั่งผ่าน เฟซบุ๊ก ก็ได้พอดีผ่านไปทางนั้นพอดีนะคะ ก็ได้เที่ยวเที่ยวเมืองนั้นนำค่ะเดี๋ยวถ่ายไว้อยู่เดี๋ยวมือรุ่นจังสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะอันนี้ก็ลงของไทยให้เบิ่งซะก่อนค่ะก็เลยได้มานี่แหละจ้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปร้านเพิ่นซ้ำเสียเที่ยวอยู่หน่อยนึงอยู่ดอกค่ะร้านเพิ่นก็ถือว่าเจ้าของเป็นคนไทยเพิ่นเปิดอยู่หม่องหันแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ ก็อยากให้พี่น้องเห็นกิจการของคนไทยในต่างแดนอยู่ค่ะ แต่ว่าโอกาสหน้าพุ่นราคาหันได้ผ่านไป แต่ว่าหันปกติแล้วก็นี่ซ้ำว่าปีนี้ก็ซื้อเที่ยนึงนี่แหละค่ะซะไป ไปพุ่นนะคะ เฉลี่ยราคาแล้วก็ซ้ำๆพอๆกันกับเคินโตโก้เนาะค่ะของร้านเอเชียร้านจีนอยู่เมืองโตโต้ก็ราคาพอๆกันแต่ว่าพวกปลาร้าพวกจังซี่ก็สิบ่ค่อยมีปานใดนะคะ ก็สิมีแต่ของพวกจีนของอัดแข็งก็สิมีอยู่พวกของไทยก็สิมีอยู่แต่ว่าพวกชะอมพวกหยังก็มีอยู่ค่ะผักขาผักหยังเนาะค่ะ นี่แหละค่ะก็เลยมาอวดมาอ้างนิดนึงนะคะมาเว้าสู่กันฟังนะคะแพงเฮาก็บ่ซื้อดูนะมีเครื่องปรุงแล้วเครื่องปรุงครบผสมผสานกับอาหารการกินทางเมืองนอกเขา ห้างฝรั่งเขา ผักเอ่ยผักบรอกโคลีดอกกะหล่ำเอ่ย หลายสิ่งหลายอย่างก็ถือว่าถูกนะคะแล้วก็พวกเนื้อสัตว์นะคะหมูหมากาไก่พวกนี้ก็ถือว่าถูกอยู่ค่ะ อันนี้ขวดหนึ่งก็สิบ่ซ้ำหมูอยู่นี่โลหนึ่งพุ่นละมั้งคะเฉลี่ยไปแล้วก็ได้เนาะค่ะ เอาบ่ซื้อก็บ่ได้กินนะคะยิ่งโรคระบาดวุ่นวายกันขนาดนี้อยากกินอะไรก็กินไปนะคะตายไปก็ไม่ได้กินเด้อค่ะตายไปเขาก็สิเผาถิ่มหรือซื้อนะคะข้าวมีชีวิตอยู่หายใจอยู่อยากกินหยังพอซื้อได้บ่เหลือบากกว่าแรงบ่เดือดร้อนเจ้าของ กะซื้อกินไปบำรุงเจ้าของไปดูแลเจ้าของไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สมัยก่อนเคยคิดอยู่เด้ค่ะอันนี้ก็ อย่าดราม่ากันเด้อค่ะเคยคิดว่านู่นนี่นั่นแบ่งสรรปันส่วนสิเก็บสิตั้งใจเก็บเงินสินั่นสินี่พ่อมาเจอ โรคระบาดวุ่นวายวุ่มวำขึ้นมานะคะ เก็บเฮาก็เก็บอยู่ค่ะแต่ว่ายอมรับว่าปีนี้โตโตก็บ่ได้ใครได้ตั้งใจเก็บคือแต่ก่อนนะคะ อยากใส่หยังเฮาก็ใส่ไปอยากไปเที่ยวใดเฮาก็ไปเที่ยวซ้ำเฮามีแห้งอยู่ค่ะวันดีคืนดีเราเจ็บไข้ได้ป่วยวันไหนเราก็ไม่รู้เนาะค่ะ ขอให้บ่เดือดร้อนเขาบ่เดือดร้อนเฮาพอได้ส่งเสียพ่อแม่พี่น้องได้ซอยทางเมืองไทยนำ ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับชีวิตนี้นะช่วงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องสิไปเที่ยวกับแฟนนะคะอีก สองสาม มื้อนี่แฟนก็สิหยุดงานนะคะ ฝรั่งเขาก็นับวันนะคะจะหยุดพักฤดูร้อนจะไป holiday กัน จองโรงแรมไปแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ไปเมืองหนึ่งทางตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์พุ่นละจ้า แล้วก็เลยตกลงกับแฟนถึงเบิ่งข่าวพร้อมที่แรกโตโต้ก็ว่า ใจหนึ่งก็อยากไปกรีกไปอิตาลีไปสเปนอยู่ดอกค่ะปีนี้ก็ได้แต่ว่า ความที่หลายๆอย่างที่มันไม่ลงตัวนะคะเพราะเราต้องนั่งเครื่องถ้า ให้แฟนขับรถมันก็ขับได้แต่เราขับแทนกันไม่ได้ครับคนเดียวก็สงสารเขาแฟนเขาเป็นวัยรุ่นนะคะเฒ่าแล้วเนาะค่ะก็เลยเบิ่งในข่าวหมู่บ้านวัยรุ่นเนเธอร์แลนด์ก็แห่ไปเที่ยวทางประเทศฮังการี ทีนี้มาตรการรักษา ความอะไรนะความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิดโคโรนาแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน บางประเทศติดปุ๊บ เจ้าอยู่เมืองเจ้าประเทศเจ้าเจ้าบ่ติดแต่ว่าเจ้าเที่ยวญี่ปุ่นได้สามสี่มื้อไปตรวจ เจ้ามีเชื้อ เจ้าเป็นไข้ขึ้นมานะคะในต่างแดนนะคะ เขาก็กักตัวเจ้า สิบมื้อหรือว่าสองอาทิตย์ บาดนี้ก็วุ่นวายประสานงานทาง บริษัทเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นก็เห็นในข่าวนะคะ แต่ละประเทศบางประเทศเขาเข้มงวดมากเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ไปแข่งขันกีฬานะคะกีฬาก็จบไปแล้วนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนที่จะไปขึ้นเครื่องไปตรวจกันเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างจะลงเครื่องแล้วไปพัก อยู่ที่นู่นนะคะ ไม่กี่วันก่อนจะแข่งตรวจเจอเชื้อค่ะนั่งก็เสียดายครับปกตินั่งก็หวังสิเหรียญทองเนาะค่ะ ก็บ่ได้แข่งซะถือกักตัวไปซะ บางประเทศกักตัวก็กักตัวจริงๆนะคะยิ่งโซนเอเชียเรานะคะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม อาทิตย์สองอาทิตย์ไปเลยนะคะทีนี้ก็เลยคุยกับแฟนกัน เฮ้า มาใจหนึ่งใจสองโตโตเองนะคะแฟนว่าใจใจหนึ่งใจสองน้ำตัวโตหรอกค่ะแฟนบอกว่าปีนี้ตัดสินใจอยู่แต่ในประเทศพอ ตอนเหนือตอนใต้ตอนไหนหลากหลายเมืองที่เธอยังไม่เคยเห็นโตโต้ก็เพิ่ง เห็นบ่หลายปันใดเด้ค่ะอยู่เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์มา หกเจ็ด ปีก็จริงแต่ว่าก็เห็นเมืองหลักเมืองหลวงเมืองใหญ่เมืองหยังจังซี่นะคะ พวกปีกย่อยต่างๆหลากหลายเมืองที่บ่อนเห็นว่ามันสวยแตกต่างกันหลากหลายหม่องสันเฮาบ่จำเป็นต้องแล่นไปต่างประเทศดอกปีนี้ เพื่อความปลอดภัยในหลายๆอย่าง ถึงเธอจะฉีดวัคซีนแล้วเข็มสองเข็มมี อะไรนะ คิว อาร์ code พอพอให้เขาตรวจก็จริง แต่บางประเทศเธอต้องตรวจมีใบตรวจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโชว์อีกต่างหากเหมือนโซนทางฝรั่งเศส ถึงเธอจะฉีดวัคซีนมาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่ติดเชื้อไม่นำพา โรคระบาดไปได้ เธอต้องตรวจแล้วก็มีใบตรวจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโชว์อีก step หนึ่งว่าสันว่า ก็เลยเออวุ่นวายหลายหลายหลากอันหลายอย่าง อยู่ในประเทศซะค่ะ พี่น้องก็สิเห็นน้ำนะคะว่าเนเธอร์แลนด์เป็นแบบใดครั้งนี้ล่ะค่ะสิได้เห็นเนื้อเนเธอร์แลนด์หลากหลายหม่องนะคะ ค่อยติดตามรับชมกันนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เป็นกำลังให้ใจให้กันเสมอนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ